สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผลการประชุมครม.ครับ พี่น้องอสมก็ผิดหวังอีกตามเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เรื่องของอสมยังไม่เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า เดือนละห้าร้อยหกเดือนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมครับคาดเข้าที่ประชุมครม.เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างแน่นอนก็ไปลุ้นรับ สามพัน ครั้งเดียวเลยไม่ต้องตกเบิกหลายเดือนให้มันยาก ไม่ต้องรับหลายครั้งนะครับเอาละครับมาวิเคราะห์วิจารณ์ต่อ ถ้าเข้าครม.ไว คือเข้าครั้งที่หนึ่งเลยในการประชุมเดือนกุมภานี่ คาดว่าการประชุมครั้งที่หนึ่งในเดือนกุมภาหกห้าประชุมครม.จะประชุมหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะครับหนึ่งกุมภา ถ้าเข้าที่ประชุมครม.ทันหนึ่งกุมภามีโอกาสที่จะทำเรื่องต่างๆและเบิกจ่ายและก็โอนเข้าเข้าบัญชีอสมได้ทันในเดือนมีนาคมโดยจะได้ห้าเดือนไปก่อน สองพันห้าร้อย และส่วนของเดือนมีนาก็จะไปได้ในเดือนเมษาอีกห้าร้อยกรณีที่จะเป็นเช่นนี้ได้ต้องเข้าที่ประชุมครม.ในเดือนกุมภาพันธ์ไวนะครับไวในช่วงช่วงต้นเดือนมีโอกาสที่จะเบิกจ่ายทันแบบนี้แต่ถ้าเข้าที่ประชุมช้า อาจจะเป็นเข้าที่ประชุมในการประชุมครม.ครั้งที่สองหรือเข้ากลางเดือนกุมภาอย่างนี้ ลำดับขั้นตอนต่างๆในการดำเนินงานอาจจะไม่ทันในการเบิกจ่ายในเดือนมีนาก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะไปเบิกจ่ายและโอนเข้าบัญชีให้กับพี่น้องอสมในเดือนเมษา รวดเดียวหกเดือนเลยตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา ไปได้เมษาครั้งเดียว สามพัน เลยก็เป็นได้ติดตามข่าวกันต่อไปแต่ที่แน่ๆช่องปอนบ้านยูทูปของเราได้ติดตามข่าวสารเรื่องนี้แล้วว่า พี่น้องอสมจะได้จริงไม่ต้องห่วงเพียงแต่ว่าถ้าเข้าครม.ช้าจะได้ช้าสรุปแล้วในเดือนกุมภาพันธ์ยังไงก็ต้องเข้าเพียงแต่จะเข้าช้าหรือเข้าเร็วถ้าเข้าช้าหน่อยไปได้เดือนเมษา สามพัน ครั้งเดียวนะครับเอารอลุ้นรอฟังข่าวเดือนกุมภาพันธ์ต่อไปสำหรับวันนี้ฝากความคิดถึงและฝาก ข้อห่วงใยและเป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปนะครับช่องปอนบ้าน ยูทูป ยังจะติดตามข่าวสารมาเล่าให้ท่านฟังและช่องปอนบ้าน ยูทูป ยืนยันว่าพี่น้องได้แน่นอนนะครับรอครับเดือนกุมภาพันธ์ยังไงก็ต้องเข้าที่ประชุมครม.อย่างแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ